ถัง200 ลิตรมีก๊อกนะครับ นี่ถัง200 ลิตรมีก๊อกมีฝาปิดนะครับ ใส่น้ำอาบน้ำดื่มได้นะครับ นี่มีฝาแล้วก็มีเหล็กรัดแบบนี้นะครับ ก็จะมีก๊อกแถมให้ด้วยนะครับ นี่ในนี้นะครับ เป็นก๊อกสี่หุนนะครับ นี่นะหมุนเข้าตรงนี้นะครับ ท่านใด บ้านน้ำไม่ไหลบ่อยนะครับ น้ำประปานะครับ จะไปซื้อแท้งใหญ่มันก็แพงนะครับ ราคาหลายพันนะครับ ตัวนี้ไม่กี่ร้อยนะครับ เอามาตัวนี้ถ้าเปิดน้ำเต็มไว้ก็อาบได้ประมาณ 3-4 คนได้นะครับ นี่นะเปิดไว้นะครับ เวลาถ้าน้ำไม่ไหลเราก็เอาออกมาใช้ได้นะครับ หรือว่าท่านใดจะไปรองน้ำ ฝนหรือ ใส่น้ำไว้กินนะครับสำรองได้หมดนะครับ เพราะว่าเป็นถังใหม่นะครับ ถังใหม่แล้วก็เอามาทำเจาะรูใส่ก๊อกนะครับ ใส่ก๊อกน้ำสี่หุนนะครับ ใครสนใจมีไว้ใช้งานนะครับ นี่ถังหนาๆถังใหม่มีฝาปิด มีเหล็ก เข็มขัดล็อกอย่างดีเลยนะครับ สนใจกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ